ทองนี้อร่อยจริงๆเลยนะ อะไรกันเนี่ยใครก็ได้ปล่อยฉันออกไปที นั่นมันโดนัททองเหรอ หืมนี่ไม่ใช่ของเธออย่า ของอันเดียวเองแม่คนรวย อ้า ฉันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนั่นห้องนั่งเล่นฉันเหรอ ช่วยด้วยค่ะ ถ้าเป็นทองคงอร่อยกว่านี้ หืมตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ เธอทาสีลูกกรงเหรอ ชอบไหม ฉันมีความคิดที่เจ๋งกว่านั้นอีก ครับคุณผู้หญิง ใหญ่นั่นทำลายลูกกรงค่ะ อ่ะนี่ถือว่าช่วยกันนะ ยกขึ้นนิด อีกนิดนะครับจะเปิดได้แล้ว ยอดเยี่ยมค่ะถามจริงไม่มีลูกกรงหรอโอ้ฉันยังมีลูกกรงอยู่ แต่แค่อร่อยกว่าเดิมเยอะ พนันได้เลยว่าฉันกินจนเกลี้ยงได้แน่ๆนุ่มจัง ชอบที่สุดเลย ขออันนะ ไม่ให้อ่ะ สุขสันต์วันเกิดเอมม่าโอ้พวกเธอจำได้ด้วยขอบใจนะ ก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งอะนะหรือไม่ใช่ อุ๊ยให้ฉันเหรอขอบคุณนะตัวฉันวันเกิดปีนี้เลิศสุด เค้กนี่ของฉันหมดเลยใช่ไหม มีเบอร์รี่ด้วยของโปรดเลยรอช้าอยู่ใหญ่ มันต้องอย่างนี้ ครีมหอมมัน ฮะสองมือไปเลยใช้ส้อมมันเสียเวลานั้นนะผ้าปูโต๊ะพิเศษสำหรับวันพิเศษของฉัน สวยใช่ไหมล่ะเก็บมาจากมื้อเที่ยงเมื่อวาน โอ้เฮ้เจ้าหนู มาปาร์ตี้ด้วยกันสิ หน้าตาน่าเอ็นดูวันนี้วันเกิดฉันน่ะรู้ไหม ให้เธอนะวันพิเศษแบบนี้ก็ต้องแบ่งกับเพื่อนรัก อร่อยจัง ยายนั่นคุยกับหนูเหรอ แหมท้องร้องอยากกินของว่าง นี่ผู้คุมจ๊ะ เอมม่าเรียกใช้ไวทันที มื้อค่ำครับนักโทษที่รักเพิ่มชีสตามที่คุณชอบเลยไปได้ กรีกสลัดได้อย่างใจเลยเชียว ชีส ทานโทษนะ อีจะอ้วก แมลงวันเหรอเสร็จฉัน เฮ้อมานี่ ต้องช้าลงอีกนิด ถามจริงฮะ ต้องช้าและนิ่งๆเข้าไว้ ได้แล้ว แอม แมลงวันไม่ได้อยู่ข้างหลังฉันใช่ไหม แหมแค่แมลงวันตัวจิ๋วเองนะเธอ อู้นี่ฉบับใหม่ใช่ไหม ที่สั่งน่าจะมาถึงได้แล้วนะ เย่เอาชีสเบอร์เกอร์มาให้ฉันใช่ไหม ถ้าร้อนเงิน ก็มาถูกที่แล้ว ไม่ต้องทอน ล้อเล่นหรือเปล่าขอบใจนะแม่นักโทษรวย ไม่มีอะไรเลิศเท่าเบอร์เกอร์สดใหม่ ได้กลิ่นอาหารน่ะมาจากคุกของเอมม่าแหมของมันโดนอร่อยจัง จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายกินฟาสต์ฟู้ดตอนไหน มีอะไรให้ฉันกินเล่นบ้างไหมเนี่ยไม่มีของกินได้เลย เว้นแต่ จำไม่ได้เลยว่าวางลืมไว้ตรงนั้นมาหาแม่มาหอมยั่วใจอะไรแบบนี้โอ้ใช่ตรงงี้สิ ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ จินตนาการนี้ช่างมีพลังเหลือเกิน นี่ฉันเคี้ยวรองเท้าอีกแล้วเหรอ แหวะ น่ารัก ทำหล่นอยู่เรื่อยเลยเรา ใช้ไม่ได้แล้ว ดีนะคนมันมีเส้นสาย โอ้ผู้คุมคะ มานี่หน่อยสิ อยากได้ทองสักนิดไหม ก็ว่างั้น ให้ไวเลยนะโอเค จัดไปครับ ไม่เอี่ยมอ่อง น่ารักที่สุด ดูเจ้านี่สิ ของฉันเอง เฮ้นี่ทางนี้ อะไรสนใจเพชรพลอยของดีไหมเรา สวยนะขยะทั้งนั้นอะ ดีที่สุดได้เท่านี้แหละ ส่งข้อความได้ไหมเนี่ยรุ่นนี้ ถ้ามีเงินแล้วก็นะ บ่ายที่แสนตื่นเต้นอีกวัน ได้เวลามื้อค่ำแล้วหรอขอบคุณนะ อยากรู้จังวันนี้เขาทำอะไรกิน กินได้ด้วยหรอ จะให้หมายังไม่กล้าเลยขยะแขยง เดี๋ยวเอมม่าได้กินอะไรอ่ะ โว้ พร้อมค่ะคืนนี้ต้องอาหารญี่ปุ่น ซูชิสดใหม่นี้ของโปรดเลย สดจริงด้วย ดูน่ากินที่สุดเลย นี่ไม่ใช่มื้อค่ำกับละครนะยะ ผู้คุมคะ บ๊ายบาย เชิญสำราญตามสบาย เฮ้ เดี๋ยวนะ ฉันรู้แล้ว กำแพงมันกลวงหรือเปล่านะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ล่ะ โป๊ะเชะฮะตรงนี้สิ ขอตรงนี้อีกนิด เราคืบหน้าไปได้ไกล แถมเลอะเทอะด้วย ออกมาแล้ว ต้องก้าวออกไปไกลอีกนิด ช้าๆ ฮู้รอดแล้วเรา สุดยอดเลย ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ ซาร่าหนีออกไปหรอ เร็วค่ะผู้คุม อย่างฉันต้องอารมณ์นี้ ว่าไงเอมม่า ไม่ดีเลยนะ ฉันว่าดีออก สบายจัง แถมยังมีขนมกินด้วย อันไหนดีนะ ไม่เคยปฏิเสธช็อกโกแลตอยู่แล้ว กรอบด้วยหนึบด้วย น้ำบ้า มีหน้าทำไมฉันเปียกหมด โอ้ สบายท้องจริงๆเลย กระดาษห่อขนม ดีเกือบเท่าของจริงเลย เดี๋ยวนะ ไม่ต้องพึ่งร่มแล้วเรา อร่อย หมดแล้ว อีกอันเหรอ เยี่ยมเลย สุดยอด รวยแล้วเรา ขยะนักโทษหนึ่งเป็นขุมทรัพย์ของนักโทษอีกคนนะนะ เทมาเลยค่ะ ต้องอากาศแบบนี้สิที่ฉันชอบ ทีนี้ถึงตอนยากหน่อย เกือบได้แล้ว ท่านผู้มีเกียรติคะ เชิญชมโฉมร่มขนมค่ะ ปังสุดเลยนะว่าไหม แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆและหาไปด้วยกัน อย่าลืมเตือนกันว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวล่ะ จะได้ไม่ต้องเข้าคุกเข้าตาราง ดูอันนี้หรือยัง อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะ จะได้ไม่พลาดความสนุก